น้องข้าวปั้นกับแม่ Channel นะคะ วันนี้น้องอายุ สองเดือนกับยี่สิบเจ็ดวันค่ะ วันนี้ ก็มาดูพัฒนาการของหนูกันเลยนะคะ ท่านผู้ชม ว่าพัฒนาการของหนูเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้นะคะน้องก็ สองเดือนกับยี่สิบเจ็ดวัน น้องมีการขยับเคลื่อนได้ไวและเร็วขึ้นนะคะ ทุกคน อันนี้แม่พาน้องนั่งในรถโยกนะคะ เพราะว่าแม่จะได้โยกแล้วก็ฝึกให้น้องเขาเล่นตรงนี้ เขาก็จะมองตามเสียงนะคะว่าเป็นตัวไหน จ้าเอ๋ <coughs> จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ <laughs> จ้าเอ๋ ส่วนได้สีเหลืองก็ยังไม่เต็มนะคะท่านผู้ชมเหลืออีกนิดนึง จะเต็มนะคะ ผมไฟของน้องแม่ยังไม่ได้โกนให้นะคะ อ่า ทุกคนโกนตอนอายุเท่าไหร่คะ แม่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 โกนผมไฟให้น้องตอนอายุเท่าไหร่คะ ตอนนี้เดี๋ยวรอสักนิดนึงอะค่ะ ก็เดี๋ยวแม่ก็จะเห็นพ่อเขาบอกว่าอีกสองเดือนนะพ่อเขายังไม่พร้อมจะพาไปโกน แต่ที่บ้านของแม่เขาโกนตั้งแต่เดือนหนึ่งนะคะ ผมไฟ <laughs> อ่าจ้าเอ๋จ้าเอ๋ วันนี้น้องเขาก็จะมองเห็นเป็นลางๆแล้วนะคะ ที่แม่ดูในแอป ตามอายุของน้องอะค่ะ มองเป็นสีชัดเจนแล้ว แต่ว่ายังเป็นสีที่มัวๆอยู่นะคะ ในสองเดือนยี่สิบเจ็ดวัน แต่ก็ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิม แต่ในความเป็นจริงแม่เหมือนน้องเขาจะมองเห็นชัดแล้วนะคะ <laughs> ใช่ไหมคะ ชัดหรือเปล่า พิสูจน์ให้แม่ดูหน่อยสิคะ ถ้าน้องหยิบจับ น้องจะหยิบจับไหม จับไหมคะ ไม่จับนะคะ ไม่จับ แต่ว่าขยับแขนขยับขา ได้แบบไวเร็วและเร็วขึ้น และก็แข็งแข็งแรงมากขึ้นนะคะ อืม จ๊ะเอ๋ แม่ไม่ได้อ่านนิทานให้น้องฟังตอนท้องนะ แม่เพิ่งมาอ่านให้ฟังช่วงหลังๆ สองสามวันก่อนหน้านี้ค่ะ น้องเขาก็มีปฏิกิริยาแบบสนใจอยู่นะคะ แต่ว่าแม่อ่านจากมือถือแม่ก็เลยไม่สามารถถ่ายได้เนาะ แม่ใช้ มือถือเครื่องเดียว อ่า ถ่ายคลิปนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมชมนะคะ น้องก็จะหมุนตามเสียง จะหันหน้าตามเสียง <laughs> ก็จะหันหน้าตามวัตถุที่เกิดเสียงนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> เมื่อวานยิ้มเก่งแล้วก็มีการพูดพูดกับแม่ด้วย <laughs> พูดแบบ เหมือนเขาพูดภาษาอะไรของเขา แต่แม่ก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก แต่เขาก็พูดแล้วเขาก็ยิ้ม อืม เนี่ยค่ะ อันนี้เขาขยับได้เก่งกว่าเมื่อวานเยอะเลยค่ะทุกคน ตรงขายังเล็กอยู่เลย ขาไม่สวยเลยค่ะ <laughs> อันนี้แม่ไม่ทราบจริงๆนะคะ แม่ก็ฟังมาจากหลายๆคนนะคะ แม่อยากรู้ว่า ผ้าอ้อมสำเร็จรูปอะค่ะ เราต้องใส่ให้เราใส่ให้น้องทุกวันมันจะมีผลอะไรไหมคะ แต่ในด้านของผดผื่นหรือแผลอับชื้นของน้องยังไม่มีนะคะ แต่ว่าในเรื่องของสรีระอะค่ะ มันจะมีผลอะไรไหมคะ ขอผู้รู้ อ่า ถ้าได้ชมก็รบกวนตอบให้แม่ด้วยนะคะ ช่วย คอมเมนต์หรือตอบให้ด้วยนะคะ เพิ่มความรู้ให้กับแม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องเล่นน้ำลายด้วยค่ะ เดี๋ยวแม่จะไปหาข้อมูล ให้ชัวร์กว่านี้แล้วจะมาพูดให้ฟังนะคะว่าเล่นน้ำลายนี้มันหมายความว่าไง ค่ะ แต่ที่อ่านคร่าวๆก็คือน้องจะเหมือนอยากพูด พูดเร็วขึ้น แต่ก็ไม่ชัวร์นะคะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของน้องนะคะ ในทุกๆคลิปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และก็ฝากกดติดตามช่องน้องด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยใช่ไหมคะ จะได้ไม่พลาด อ่าคลิปของน้อง แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องกับแม่ด้วยนะคะ น้องจะได้มีเงินมาซื้อผ้าอ้อมซื้อนมค่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs>